ดีเจ Mick
When I pop off, then you give me just a little bit of la chop. Baby, so cold, from the north, from the planet, up. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw.
ดีเจ Mick.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์น้อย ดั้มซิ่ง โอ้ ฝาท้ายระเบิดด้วย โอ้ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับทีมงานสามอังคารอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เปลี่ยนบ่อดินใหม่นะครับผมเมื่อ สองวันสามวันที่แล้วก็อยู่ที่ บ้านแม่น้อยอำเภออากาศอำนวยนะครับ โอ้ แรงจัดดู โอ้ฝาท้ายระเบิด วันนี้ก็มาขุดที่หมู่บ้านผมผมบ้านบอกว่าอำเภออากาศอำนวยนะครับผม อ่ะลุง งานนี้ขุด ทุ่งนาจะทำเอาดินไปทำถนนนะครับผม โอ้ ฝีมือแท้เสียโป้ง คันนี้ก็รถพี่ทอมมี่สายลั่นสายหล่อ ไปลุง ต่อไปรถเสียโป้งขับโดยพี่สอง มาเลย เออ รถในทีมงานวันนี้วิ่งประมาณสี่คันได้นะครับผมน่าจะเป็นสี่คันแหละ รถเสียโป้งขับโดยพี่สอง โอ้เปิดไฟจะอีกหมดแล้ว ดู ดูโชว์โชว์ เป็นอย่างน้อนี่ ขุดตรงนี้เป็นทุ่งนาแล้วก็ เอาดินไปถมอยู่ตรงนู้นนะครับผม อ๋อ สู้แขนทำไมลูกเป๊ะ คุยโทรศัพท์หรือเปล่า โอ้หอนหอน โอ้โอ้ ไป ท่อไม่ลั่นนะครับผม อ่ะคิวพี่ซันนี่ต่อ นี่รถรอนี่ โว้ ไปลุง คุณแหละ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้อีกด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ